มึง เป็นไงบ้างอะ
กูกลัว มึงกูกับเต๋านั่งรถมาด้วยกันแล้วกูก็เห็นนโมนอนจมกองเลือดอยู่กลางถนนนะกูก็เลยรีบพามาส่งโรงพยาบาล
โชคดีนะที่มึงไปเจอมันอะ
กูกลัวมันตาย
เออแล้ว หมอว่าไงบ้างอะ
ไม่รู้ยังไม่มีใครออกมาเลยอ่ะมึง
ใจเย็นนะมึง
ยูรี
เออ นโมไปกินเหล้าช่วงนี้ได้ไงวะ ช่วงนี้มันช่วง final เลยนะเว้ย ฉันอะดูไม่ออกเลยนะ ว่านโมจะเป็นคนชอบเที่ยวขนาดนั้นอะ
ก็มีตั้งเยอะไม่ใช่เหรอวะ พวกที่เครียดๆแล้วชอบดื่มอะ
หรือว่า มันจะติดหญิงร้านเหล้าวะ พวกติ่มติ่มเนี่ยโดนหลอกง่ายด้วย
ฉันว่านโมไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
ไม่ใช่คนแบบนั้น แล้วทำไมไปโดนรถชนอยู่แถวนั้นน่ะ นั่นมันซอยร้านเหล้าเลยนะเว้ย
ที่พูดเนี่ยเพราะเป็นห่วงเพื่อนหรือว่าหาคอนเทนต์เมาส์กันแน่
แหมเต๋าเราก็เป็นห่วงเพื่อนมันจริง
เราว่าทีหลังเนี่ยถ้าเกิดยังไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆอย่าเผือกพูดไปเรื่อยดีกว่านะ เราไม่อยากให้เพื่อนที่โคม่าอยู่เขาเสียหายเพราะข่าวลือมั่วๆ ไปเถอะทิวลิป โห นี่พูดปากมาก พูดไม่หยุด
แต่จริงๆเราก็แอบสงสัยเหมือนทุกคนนะ นโมไม่ใช่คนกินเหล้าซะหน่อย จะไปแถวนั้นทำไมอะ
เราว่ามันก็อาจจะมีธุระแถวนั้นก็ได้มั้ง
มีอีกเรื่องหนึ่งเรายังไม่ได้ถามเต๋าเลยอะ ทำไมวันนั้นเต๋าถึงไปอยู่กับใบข้าวได้หรอ
คือ วันนั้นเรานัดไอเชนมันกินเหล้าอะแล้วบังเอิญไปเจอใบข้าวก็เลยให้ใบข้าวติดรถกลับมาด้วย
อ๋อ กินเหล้ากันเหรอ
นี่ โกรธปะเนี่ยที่ไปกินเหล้าแล้วไม่บอกอะ
ไม่โกรธหรอก
ไม่โกรธก็ดีละ งั้นขึ้นรถดีกว่า
ไหนบอกรถเก่าป้าไง ไม่เห็นจะเก่าเลย
นี่ก็เก่าแล้ว แต่ว่าขาดอย่างเดียวนะก็ Princess Passenger ไง เชิญครับ นี่เลย
ไปชนอะไรมาเหรอ
อ๋อ ก็รถมันเก่าแล้วอะป้าก็คงขับชนนู่นชนนี่มา ไปไปเถอะ กระเป๋าครับ
ป้าคะ เออแถวนี้ พอจะมีกล้องวงจรปิดไหมอะคะ
ตำรวจเขามาถามแล้ว ไม่มีหรอกแถวเนี้ย
ไม่มีเลยเหรอคะ ป้าคะ พอรู้ไหมคะว่ารถคันนี้รถใครอะคะ
อ๋อ รถลูกชายเจ้าของตึกเขาอะเขามาจอดทิ้งไว้หลายวันแล้ว
เออป้าพอจะมีเบอร์เขาไหมคะ ขอหน่อยนะคะ
โทรศัพท์ให้ป้ากดให้
ขอต้อนรับสู่บริการฝากข้อความ กรุณาฝากข้อความหลังได้ยินเสียงสัญญาณนะคะ
เออสวัสดีค่ะ ชื่อทิวลิปนะคะ พอดีว่ามีเรื่องอยากรบกวนสอบถามหน่อยอะค่ะ ถ้าสะดวกฝากโทรกลับหน่อยนะคะ
แกฉันเอง
ทำบ้าอะไรของแกเนี่ย
ฉันรู้ว่าฉันนัดแกแกคงไม่ยอมมาเจอฉัน ก็เลยมาดักรออ่ะ
แกแอบเข้ามาแบบนี้ฉันยิ่งไม่อยากคุยเลย
แก ฉันมีเรื่องต้องคุยกับแกจริงๆนะ ฉันรู้ว่ามันอาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อ แต่ฉันเป็นเพื่อนแกมานานแล้วนะ แกเชื่อฉันเถอะ เรื่องนี้เรื่องเดียว ฉันไปถามเพื่อนที่โรงเรียนเก่าอีใบข้าวมา นี่ ที่คนทั้งโรงเรียนเก่าใบข้าวแบนมัน เพราะมันวางยารุ่นพี่
พูดบ้าอะไรของแกเนี่ย
โรงเรียนก็อยากปิดข่าว เพราะไม่อยากให้เสียชื่อเสียง แล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรขนาดนั้น แต่มันเป็นคนเดียวที่มีเรื่องกับเขา
เรื่อง เรื่องอะไร
ทิวลิป คนที่โรงเรียน เขาบอกว่าใบข้าวกับเต่า
นี่แกถึงขั้นเอาเต่าเข้ามาเกี่ยวด้วยเลยเหรอ
ฉันไม่ได้กูเรื่องนะ แต่รุ่นพี่คนที่โดนวางยาเป็นแฟนเก่าเต๋าสองคนนั้นไม่เอากันตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
สองคนนั้นน่ะสนิทกันเพราะฉันด้วยซ้ำ
ฉันไม่รู้นะ ว่ามันทำแบบนี้กับแกเพราะอะไรอะแต่มันทำฉันเพราะมันไม่อยากให้ฉันเตือนแก แล้วที่นโมโดนรถชน พอนโมรู้เรื่องนี้ อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้ก็ได้อะ
พอเหอะวาวาไปกันใหญ่แล้ว
ทิวลิปทิวลิปแกฟังหน่อยสิทิวลิป
ไอ้ใบข้าวกูว่าพอว่ะ
มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงมีอารมณ์อยู่ได้ไงวะ ไอ้นโมแม่งยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เลยนะเว้ย
แล้ว กูกับมึงไม่เอากันวันนี้พรุ่งนี้แม่จะลุกขึ้นมาเดินได้เลยหรือไง
แต่กูเป็นคนขับรถชนมันไงเมื่อคืนนี้กูก็นอนไม่หลับภาพแม่งยังติดตากูอยู่เลยอ่ะกูไม่มีอารมณ์หรอกวะมึงแม่งเกินไปแล้ววะโกหกทิวลิปโกหกทุกคนเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ
เราจะให้กูทำตัวมีพิรุธให้คนอื่นเขาจับได้เหรอมึงอย่างโง่ดิ
แต่มึงไม่เหลือความรู้สึกผิดแล้วไง
อะไรวะ
กูรู้สึกว่ามึงน่ากลัวมากเลยเหมือนกูไม่รู้จักมึงมาก่อน
มึงนั่นแหละรู้จักกูดีที่สุดเลย
นั่นแหละยิ่งทำให้กูกลัวเข้าไปใหญ่เลยกูกลัวถ้าเกิดกูยิ่งรู้จักมึงยิ่งเข้าใจมึงเท่าไหร่เนี่ยกูจะเป็นคนเหี้ยๆอย่างมึง
เหี้ยนี่มึงอย่าลืมนะคืนนั้นกูเป็นคนเดียวที่เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างมึงลองคิดดูถ้ากูแค่พูดอะอนาคตมึงก็จบแล้ว
ไอ้ใบข้าวมึง
ทำไมมึงลองคิดเล่นๆนะเว้ยถ้าทุกคนรู้ว่ามึงเมาสัตว์แล้วมึงขับรถชนคนเกือบตายอะ อาม้ามึง ทุนมึง อนาคตมึง มันจะเป็นยังไงวะ
มึงขู่กูเหรอ
กูไม่ได้ขู่มึง กูพูดจริงๆ แล้วมึงคิดดูนะ ถ้าทิวลิปรู้ มึงคิดว่ามันจะรักมึงเหมือนเดิมเหรอ แต่กูทำมึงไม่ลงหรอก มึงก็รู้ว่าชีวิตกูมีแค่มึงคนเดียว กูจะไปทำมึงลงได้ยังไง มันแค่ทำให้ทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วเราก็จะได้อยู่ด้วยกัน ถอดเสื้อ
วันนั้นเรานัดไอ้เชนกินเหล้าอ่ะแล้วบังเอิญไปเจอใบข้าวก็เลยให้ใบข้าวติดรถกลับมาด้วย
เชน คืนก่อนเต๋าได้ไปกินเหล้ากับเชนหรือเปล่าอะ
ทิวลิปมีอะไรหรือเปล่า
จ๋า คืนวันศุกร์ที่เชนไปกินเหล้ากับเต๋าอะ เชนเผลอหยิบคาร์ดิแกนเต๋าติดไปหรือเปล่าอะ พอดีตัวนั้นแพงมากเลยอะ
อืม คืนนั้นเชนอยู่กับเรานะทิวลิป เชนไม่ได้ไปเที่ยวกับเต่านานแล้วนะ
ไม่มีอะไรละขอบคุณมากนะ หนูไม่ได้เป็นคนเจอหรอกค่ะ เพื่อนหนูสองคนเขาเป็นคนพามาส่งอะค่ะ หนูเพิ่งตามมาทีหลัง
คืองี้ครับ ทางตำรวจเนี่ยลงไปตรวจสอบพื้นที่แล้วนะครับ แต่ไม่มีพยานคนไหนเห็นเหตุการณ์เลย แล้วก็ไม่มีกล้องวงจรปิดตัวไหนบันทึกภาพไว้ได้ด้วย น้องพอจะโทรตามเพื่อนน้องมาให้ปากคำที่สอนอได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ เมื่อคืนเนี่ยทางตำรวจมาไม่ทัน เพื่อนน้องที่มาส่งคนป่วยเขากลับไปก่อน ทางเราก็เลยไม่ได้ตรวจแอลกอฮอล์ทิ้งเอาไว้ น้องมั่นใจจริงๆหรือเปล่าครับว่าเพื่อนน้องเนี่ยไม่ได้เมา
เท่าที่จำได้ไม่เมานะคะ มีแค่อาการตกใจกลัวเฉยๆอะค่ะ
แล้วรถที่ขับมาส่งล่ะครับ มีอะไรผิดปกติไหม เช่นร่องรอยเฉี่ยวชนอะไรแบบเนี้ย
นี่คุณตำรวจคะ คุณตำรวจกำลังบอกว่าเพื่อนหนูสองคนที่เขาพามาส่งเนี่ย เขาไปชนอะไรมาเหรอ
รถมันเก่าแล้วอะป๊าก็คงขับชนนู่นชนนี่มา
เอาเป็นว่าถ้าน้องมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็มาให้ปากคำที่สอนอได้เลยนะครับ
ค่ะ
ถ้างั้นพี่ขอตัวก่อนครับ ขอบคุณครับ
อ้าวมึงกลับมาแล้วเหรอ มากินเร็ว
ดีค่ะ
ฉันว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันหน่อย ฉันอยากให้เธอออกไปจากห้องทิวลิป
เราเหมือนโดนตัดทุกทางเลยอะเราไม่เหลือใครแล้วจริงๆอะ
ทิวลิปรอเราอยู่ที่นี่ก่อนนะ เรามีเรื่องต้องจัดการนะ
You'll still be the sweetest babe in town.